สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็มาแล้วนะครับสำหรับในชุดสรุปซึ่งในงวดที่แล้วนะครับก็มาใน สี่หนึ่ง นะครับเนาะ สี่หนึ่ง นะฮะ สี่หนึ่ง ตรงๆเลยนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะ เอฟ ซี ตัวยงผมฟันให้สี่ตัวเดียวเลขเดียวเสียดายไม่ได้จับไปให้ สี่หนึ่ง เนาะเออนะครับเนาะอ่ะนะครับสี่เจ็ดก็ไปออกข้างหน้าเนาะนะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันอย่างที่ที่มาในที่ในเลขเด่นอยู่เนาะนะครับเนาะ สี่หนึ่ง เจาะ สี่หนึ่ง ด้วยนะครับเนาะอ่ะวันนี้เน้นๆนะครับเน้นๆขอให้เข้าอีกแล้วกันนะหนึ่งมาดูนะช่วงนี้อ่ะก่อนที่จะไปดูก็มาดูในสูตรกันก่อนเลยนะครับเพราะว่านี่นะ ปังอีกแล้วเข้าอีกแล้วนะครับเนาะผลที่ออกนะครับก็จะเป็นเนาะในที่ในห้า เจ็ดสี่หนึ่งทั้งสามสูตรนะครับสองสูตรแรกนะครับชนกันในที่ในเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับเนาะชนกัน หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะทั้งสองสูตรนะครับเนาะหลังๆเนี่ยถ้ามันชนกันมันมีโอกาสที่จะมาเยอะเนาะอ่านะครับครั้งก่อนก็ชนกันในเก้าเก้าเนาะก็บอกเก้าเก้าสูตรนี้ถึงไม่เข้าก็หลักหน่วยก็ถือว่ามาเลขเด่นอยู่นะสูตรสองศูนย์เนาะอ่ะตั้งซื้อแล้วนะครับเนาะหกเจ็ดแปดนะก็มาเจ็ดนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรแรกกันก่อนเลยนะฮะก็จะเป็นในสูตรสองหนึ่งนะฮะสูตรนี้ เข้ามา สามงวดติดๆแล้วนะครับเนาะ เข้าอีกว่าเนาะนะครับเนาะ <laughs> เหมือนในสูตรนะฮะสูตรสองสองเนาะเออเนี่ยช่วงเวลามันสูตรมันเข้ามันก็เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะช่วงหลุดก็หลุดยาวเป็น สิบยี่สิบงวดก็มีนะครับอ่ะเข้าสามงวดก็ขอให้เป็นงวดที่สี่แล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ล่าสุดหลักสิบนะฮะเป็นศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะอ่ะใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับเลื่อนไปเลื่อนมากก็งงเด้อนะครับร่างเทียผู้เหตุก็งง <laughs> ครับ อ่ะนะครับเนาะศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สองนะฮะหนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สองอ่ะหนึ่งจะมาอีกไหมถ้ามาอีก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง นะครับเนาะสูตรสอง หนึ่งนะฮะอ่ะสอง หนึ่งต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรสอง สองนะซึ่ง สูตรนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสถิติย้อนหลังไปห้างวดเนี่ยนะครับ สถิติย้อนหลังไปห้างวดก็ถือว่าเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยห้างวดหลุดเพียงงวดเดียวนะครับสำหรับในสูตรนี้หลุดก็ยังมาเลขเด่นอยู่นะครับในที่ในหลักหน่วย เนาะ เออก็ถือว่าฟอร์มยังร้อนแรงนะช่วงนี้ร้อนแรงอยู่สูตรสองสองนะครับร้อนแรงนะครับเหมือนหน้าร้อนนี่แหละนะเหมือนแดดตอนนี้แหละนะครับร้อนก็ร้อนนะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับเนาะหลักสิบเป็นห้ากับหกนะหลักหน่วยเป็นศูนย์ เก้า แปด เจ็ดนะครับเนาะอ่ะจับสองตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในห้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า แปด แล้วก็ห้า เจ็ดนะครับ หก ศูนย์ หก เก้า หก แปดเนาะแล้วก็หก เจ็ดนะฮะสำหรับในสูตรนี้สอง หนึ่ง สอง สองนะครับเนาะอ่ะมาคู่กันมาใกล้ๆกันมาด้วยกัน ก็จะเป็นในสูตรสองศูนย์นะครับเนาะสูตรนี้ถึงเจาะไม่เข้านี่อ่ะหลักหน่วยยังมาดีอยู่งวดก่อนก็มาทั้งหนึ่งกับสองนะครับเนาะอ่ะล่าสุด สอง สาม สี่ติดไว้ซื้ออะไรก็ได้หวยลาววันจันทร์ขอให้มีสอง สาม สี่นะครับจับสองตัวก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง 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 สาม นะฮะแล้วก็สอง สี่ นะครับทั้งสามสูตรนี้นะครับอ่ะงวดนี้ก็ไม่ชนกันเนาะนะครับก็หลักหน่วยชนกันในที่ในเก้ากับศูนย์นะสองสูตรนี้ นะครับเนาะลองนำไปลุ้นกันนะครับสองตัวก็มีชนกันอยู่ในสองสูตรเนาะหนึ่ง สองนะครับเนาะคู่เดียวนะครับ อ่ะหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ไปดูในชุดสรุปนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีกับในชุดสรุปแล้วกันนะครับงวดที่แล้วให้ไปสี่หนึ่งตรงๆนะครับ อ่ะนะครับก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะในสูตรกันไปแล้วนะครับเนาะสูตรสองตัวนะครับก็อย่าลืมสูตรสามตัวนะอย่าลืมนำไปตัดนะฮะสูตรสามตัวก็ได้ดูกันในคลิปนี้นะครับเนาะอ่ะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้นะครับเลือกเอาตัวเด่นที่ชอบแล้วกันนะครับเนาะถ้าผมรู้ว่ามันออกตัวใดให้ตัวเดียวไปแล้วนะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับในวันนี้แล้วกันนะครับวันจันทร์หวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับเมษาแป๊บเดียวก็หวยไทยก็จะออกอีกแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้สรุปเลยหวยไทยนะครับอ่ะรอติดตามแล้วกันนะสรุปหวยไทยงวดที่แล้วเน้นบน เจ็ดสอง เน้นๆเลยนะครับเนาะ วันนี้นะครับหวยลาวให้ไปในที่ในสี่ เด่นสี่เด่นห้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่เด่นเจ็ดนะ ก็ทีแรกมีสองมีแปดนั่นแหละตัดออกอ่ะไม่สิหลายตัวนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วก็เน้นๆให้สี่เลยนะครับเนาะใครเป็น เอฟ ซี ตัวยงได้ชุดเน้นๆไปนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามเร็วๆนี้แล้วกันนะมาเป็น เอฟ ซี ตัวยงจะได้ชุดเน้นๆน้อยๆชุดนะครับเนาะเด่นสี่เด่นห้าเด่นเจ็ดนะฮะจะมาเลขไหนนะครับเนาะส่วนในจับคู่เลขเด่นนะครับก็จะเป็นในที่ ในห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสอง ห้าเก้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในห้าสามนะครับสลับในชุดเด่นห้านะก็ขอให้ห้ามานะครับขอให้ห้ามีขอให้โชคดีนะครับถูกตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับในเด่นห้าหรือใครชอบในเด่นห้าถ้าคิดว่าโอ้มันหลายโพดนะครับเนาะอ่ะจับเอาเฉพาะในเลขเด่นห้าก็ได้นะครับตามดวงเลยแล้วกันนะครับก็ขอให้ถูกโชคดีกับในเด่นห้าแล้วกันนะครับอาจจะออกเลขเดิมก็ได้เนาะอ่านะครับห้าเจ็ดเอาเลขเก่าตัวนี้นะครับเนาะเออเอาเอาเอาไม่ใช่ว่าไม่เคยออกเลขเดิมนะก็เคยออกอยู่เหมือนกันนะครับส่วนในเจ็ดก็จะเป็นนะครับในที่ในเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ดเก้านะครับสำหรับในชุดในเด่นเจ็ดนะก็ขอให้มาเจ็ดแล้วกันนะฮะขอให้มีขอให้ถูกโชคดีนะครับเข้ากันตรงๆถูกกันตรงๆเลยแล้วกันหรือจะออกนั่นแหละเจ็ดห้าเหมือนเดิมนะครับแต่เจ็ดแปดนี่ก็ออกบ่อยนะเลขเจ็ดแปดนะแล้วก็เจ็ดสองนี่อาจจะออกเหมือนหวยไทยก็ได้นะครับต่อไปนะครับในตัวกัน กันไว้ก็จะเป็นที่ในสี่แปดหนึ่งแปด หกแปดสี่เก้า สี่หกนะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ห้านะครับสลับในชุดตัวกันนะก็ชอบแปดด้วยนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะจะมาไหมจะออกหรือเปล่า สี่หกนี่ให้หลายงวดแล้วเนาะ <laughs> ให้บ่อยๆนะสี่หกนี่นะครับเนาะอ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมาอีกไหมนะครับเลขสี่ นะครับเนาะหรือจะออกสี่หนึ่งตัวเดิมนะครับเนาะอ่ะสองตัวผ่านไปต่อไปเป็นสามตัวนะครับสลับในที่ในสามตัวนี้ก็จะเป็นที่ในสาม เจ็ดแปด ศูนย์ห้าแปดนะครับแล้วก็สาม เจ็ดสองนะครับสามตัวสามชุดติดไว้นะฮะไม่แน่อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัววันนี้ก็เป็นได้นะครับและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในแนวทางของในสามตัวนะครับเนาะส่วนในชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ในห้าหกแปด สองหนึ่งแปดนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับสามตัวติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะอ่ะเผื่อมันฟุกเข้านะครับแต่เอาโอกาสเข้าก็มีน้อยนะครับหรือถ้ายังไม่จุใจอะไรยังไงนี่มีสูตรสามตัวให้ได้ดูกันนะครับเนาะอ่ะก็ไปดูสูตรสามตัวแล้วก็ลองนำมาเปรียบเทียบกับในชุดสรุปก็ได้นะครับ อ่ะได้ดูชุดสรุปกันไปแล้วนะครับถ้ายังไม่จุใจมาดูสูตรสามตัวซึ่งสูตรสามตัวในงวดที่แล้วนี่ก็ตัดไม่เข้าสักสูตรเลยงวดก่อนนี้ก็ยังตัดเข้าบนเข้าล่างเลยสองสูตรนี้นะครับเนาะผลออกนะครับเป็นในที่ในห้า เจ็ดแล้วก็สี่ หนึ่งนะครับบ่มีจากตัวเลยนะครับเนาะอ่ะ วันนี้แหละนะครับเนาะสูตรแรกสูตรสาม สองนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับจับสามตัวนี้ก็จะเป็นในที่ในสอง สอง แปด สาม สอง แปด สี่ สอง เก้า สามนะครับแล้วก็สอง เก้า สี่นะในหลักร้อยสองหลักร้อยสามนะเป็นสาม แปด สาม สาม แปด สี่ นะครับสาม เก้า สามนะครับแล้วก็สาม เก้า สี่นะฮะสูตร สาม สองนะสูตรนี้หลักร้อยมาเลขเด่นบ่อยนะครับเนาะ หลักร้อยกับหลักสิบ นะเนี่ยหลายงวดแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หก เจ็ด เจ็ดงวดเนาะเจ็ดงวดติดๆนะฮะหลักร้อยหลักสิบมาเลขเด่นยังไม่หลุดเลยเจ็ดงวดนะครับก็หวังว่าสอง สาม แปด เก้านะว่าจะมีแล้วกันนะครับสอง สามก็มีอยู่ใน สูตร สอง ศูนย์อยู่เนาะเลขเด่นนะวันนี้เด่นสอง สามนะผมว่า มาแรงมาแรงนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรห้า สองนะครับสูตรนี้ หลักสิบไปหลักร้อยนะก็นะครับล่าสุดสามกับสี่หลักร้อยนะครับห้ากับหกหลักสิบแล้วก็หกกับเจ็ดหลักหน่วยนะครับจับสามตัวก็จะเป็นในที่ในสาม สาม ห้า หก สาม ห้า เจ็ด สาม หก หก สาม หก เจ็ดแล้วก็สี่ ห้า หก สี่ ห้า เจ็ด สี่ หก หก และก็สี่ หก เจ็ด นะครับสำหรับในสูตรที่สองนะครับสูตรห้า สอง อ่าผ่านไปแล้วสองสูตรนะฮะมีสูตรไหนที่ถูกใจกันบ้างไหมนะครับต่อไปเป็นสูตรหนึ่ง เก้า สองนะครับครั้งก่อนนี้เนาะอ่าบนล่างเลยนะครับตัดเข้านะครับงวดที่แล้วก็ ก็มีเลขเด่นในหลักร้อยก็มาอยู่นะ ล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับนอกจากสามตัวก็จะเป็นในที่ในแปด แปด หก หก แปด หก เจ็ด แปด เจ็ด หกแล้วก็แปด เจ็ด เจ็ดหลักร้อยเป็นเก้าเนาะเก้า หก หก เก้า หก เจ็ด แล้วก็เก้า เจ็ด หกแล้วก็เก้า เจ็ด เจ็ดเนาะ อ่าสิบอกเบิร์นบอนะครับเนาะช่วงหลังๆนี้เลขก็ออกเลขเบิร์นเลขหามบ่อยนะครับทั้งสามสูตรนะฮะสูตรสามตัวก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับตัดสองตัวด้วยนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะฮะนำไปพิจารณากันหรือชอบก็อ่ะนำไปติดนำไปซื้อสามตัวนะครับสองสูตรนี้ก็เคยเข้าสามตัวตรงๆอยู่ นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆถูกหวยร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ